สวัสดีค่ะ มาพบกับพัดเพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ วันนี้พัดจะพามารีวิว Isuzu นะคะ Mu-X นะคะ เครื่อง 3.0 นะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะค่ะป้ายทะเบียน 3กไก่นหนู 5687 กรุงเทพมหานครนะคะ ค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ สีน้ำตาลค่ะ ค่ะ เป็นรถปี 2014 ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ค่ะ ระยะทางที่ใช้ไปแล้วนะคะ อยู่ที่ 185,000 กิโลเมตรค่ะ ราคาค่าตัวรถ Isuzu คันนี้นะคะ อยู่ที่ 679,000 นั่นเองค่ะ ค่ะ มาดูในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ ค่ะ จะเป็นโลโก้ Isuzu สีแดงนะคะ ค่ะ เท่มากเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของไฟนะคะ จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อนะคะ จะเป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี 2017 นะคะ ค่ะ ขอบก็จะเป็นขอบ 17 นะคะ ค่ะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ จะมีไฟสปอตไลท์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกค่ะ ตัดกรอบด้วยสีดำนะคะ เท่อย่างลงตัวเลยค่ะ ค่ะ ส่วนไฟเลี้ยวนะคะ กระจกมองข้างนะคะ อยู่นี่เลยค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ มีบันไดข้างนะคะ ให้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะ จะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ค่ะ มาดูนะคะ ที่เก็บสัมภาระเป็นยังไงบ้าง ที่เก็บสัมภาระนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของหนังสีน้ำตาลนะคะ สามารถพับเก็บเบาะได้ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ถูกอกถูกใจคุณลูกค้าท่านใดเป็นพิเศษบ้างไหมคะ ค่ะ มาดูในส่วนของผู้โดยสาร นะคะ ด้านในนะคะ รวมถึงในส่วนของห้องโดยสารด้านหน้าด้วยนะคะ ค่ะ ในส่วนของ ห้องผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ค่ะ ตรงพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ค่ะ มีระบบนำทาง Navigator ให้ด้วยนะคะ ค่ะ ในส่วนของแอร์ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ อย่างที่บอกเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ค่ะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะสีออกครีมๆนะคะ ค่ะแล้วก็ในส่วนของ เบาะนั่งนะคะของคนขับนะคะเขาจะปรับ ด้วยระบบไฟฟ้านะคะมีถุงลมนิรภัยให้ด้วยนะคะ2ใบค่ะมีกล้องถอยหลังอย่างที่พัดเรียนแจ้งคุณลูกค้าไปเบื้องต้นนะคะ ค่ะ ด้านบนนะคะ เดี๋ยวพัดจะพาไปดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะว่านั่งแล้วจะรู้สึกโปร่งโล่งไม่อึดอัดหรือไม่นะคะ ก่อนจะไปดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ค่ะมาดูในส่วนของประตูฝั่งคนขับนะคะก็จะมีเป็นกรอบลายไม้นะคะ ตัดกับหนังนะคะสีครีมนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้ด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของปรับกระจกนะคะควบคุมทั้ง4บานฝั่งคนขับเลยนะคะ ค่ะตรงนี้ก็สามารถวางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ ค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะคะจะมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำให้อยู่ด้านข้างนะคะไม่เกะกะคุณลูกค้าอย่างแน่นอนค่ะแล้วก็ในส่วนของช่องใส่เอกสารนะคะจะมีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ค่ะจะมีหน้าจอให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะในส่วนของแอร์นะคะก็จะมีให้นะคะเพื่อความเย็นฉ่ำของคุณลูกค้าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกอกถูกใจบ้างไหมเอ่ยถ้าหากว่าถูกอกถูกใจนะคะสนใจที่จะเข้ามาดูรถตัวจริงหรือว่าจะเข้ามาเช็คได้รถนะคะสามารถติดต่อพัดที่เบอร์ 095-914-3563 ค่ะเดี๋ยวพัดจะแปะเบอร์ไว้ให้นะคะเผื่อว่าจะได้ติดต่อเข้ามา ค่ะ ในส่วนของเต็นท์ของเรานะคะเพชรยนต์นะคะจะมีอยู่2สาขาด้วยกันนะคะ สำหรับสาขาที่พัดรีวิวอยู่นะคะจะเป็นสำนักงานใหญ่นะคะที่ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะแล้วก็สาขาที่ 2 ค่ะจะอยู่เสรีไทย 95 ค่ะติดกับถนนใหญ่เลยเดินทางมาได้สะดวกค่ะคุณลูกค้า ค่ะพัดก็ขอฝากในส่วนของ Isuzu นะคะ Mu-X 3.0 นะคะขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะเกียร์อัตโนมัติสีน้ำตาลปี 2014 นี้ไว้ด้วยนะคะราคาค่าตัวอยู่ที่ 679,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ค่ะถ้าหากว่าสนใจก็ติดต่อยกหูโทรหาพัดได้เลยนะคะ ค่ะพัดก็ขอจบรีวิวรถ Isuzu Mu-X คันนี้ไว้แค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปในส่วนของที่พัดจะรีวิวคันต่อไปให้กับคุณลูกค้าได้รับชมรับฟังนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ